ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นปืน เอ เค นะ ซึ่งสาเหตุที่ผมจะมาเล่นเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ เอ เค ถูก buff มาใหม่นะครับ เพิ่มความแม่นยำบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเจาะเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายต่อหัวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออันเนี้ยผมว่า buff หนักสุดในรุ่นแล้ว ก็คือแบบเพิ่มทั้งแม่น เพิ่มทั้งเจาะเกราะ เพิ่มทั้งความเสียหายต่อการยิงหัวนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเอาไปใช้กับวูปลาเนี่ยโกงแน่ อ่าซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะไปเล่นให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าแผ่นเนี้ย เอ เค โดน buff มาหนักมาก และ skin ที่ผมจะไปเล่นเนี่ยนั่นก็คือ เอ เค มังกรขาว The Flaming Dragon นะครับ skin นี้จะบวก damage สองลั่นหนึ่งลบ magazine นะครับ นี่นี่ทุกคนดูหน้าเกาะรอใหม่ นี่หน้าเกาะรอใหม่นะครับ นี่ แต่ผมชอบแบบเก่ามากกว่าไอพีเก่าอ่ะ นี่ นี่ทุกคนดู damage ผมไม่รู้นะว่ามันแรงขึ้นหรือว่าเบาลง แต่แผ่นนี้ยิงแขนดอกสามสามยิงตัวดอกสี่ห้านะครับ จากที่ทดลองมาในหน้าก่อนรอเมื่อกี้อ่ะแต่เราต้องไปดูกันในเกมไง เพราะในเกมเนี่ย มันอาจจะแรงนะคะ เพราะว่าเพิ่มเจาะเกราะมาตั้งสิบเปอร์เซ็นต์และ เอ เค เป็นปืนที่ผมชอบอยู่แล้วด้วยไง ปืนที่ buff เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี เอ เค Vector ซองชาร์จนะ เอ เค กับ Vector สองปืนนี้ผมจะเล่นบ่อยนะครับ แต่ไม่ได้เล่นด้วยกันนะ เพราะว่า Vector ผมจะเล่นคู่ ส่วน เอ เค เนี่ยก็คือเล่นกับปืนใกล้ปืนอื่นนะ มาครับทุกคน นี่ซากปลักมอต้าคนเยอะไหมเนี่ยอู้สาม สามคนเลยเหรอ โอ้ผมจะไหวไหม อ่ะ เก็บอักมาก่อน สวย ไอ้นี่เล่นของห้าวไอ้นี่เล่น Kingfisher ซะด้วย เล่น Kingfisher หรอ แตกหนึ่งอ่ะ ต้นเกมจับ Kingfisher มาก่อน เอาต้นเกมนี่เหมือนจะเดือดนะ แต่พอเข้ามากลางๆเกมรู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะ เนี่ยเจอเวกเตอร์นะครับ แต่ยังไม่เล่นวันนี้หรอก ยังไม่เล่นตอนนี้นะครับ เล่นอีกเกมหนึ่งพอเวกเตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปเล่นเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นนะ หาปืนก่อน ศพนี้มี เอ เค ไหมเนี่ย มีกระเป๋านะครับ ครับ เพราะว่าถ้ามันไม่มีเนี่ย เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรแวบๆมันเป็นสิ่งที่ผมคิดจริงด้วยนะก็คือ เอ เค นั่นเองนะครับ ป้าครับเดี๋ยวเราจะไป ไปกับเพื่อนเออไปกับเพื่อนแล้วกันไม่รู้ไปไหนดีไปไปกับเพื่อนนี่แหละ ถ้าไม่ไปกับเพื่อนเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัย จะสโคปสี่ไปเลย นี่ทุกคนผมจะพาไปดูท่าใหม่ของเคียวครับ ใครเล่น เอ เค เหมือนกับผมอ๋อเพื่อนนี่ทุกคนดูนี่เราต้องกดค้างแล้วมันจะไปแบบนี้นี่โคตรเท่ แถมมันไม่มี cooldown ด้วยนะครับก็คือเรากดได้ครั้งต่อครั้งเลย
ลูกตัวเองไปชิด
อืม ถือว่าเป็นไงถือว่าเป็นไงคะทุกคนถือว่าเท่ไหมส่วนตัวผมก็เฉยๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เคียวเท่าไหร่ นี่นี่ตรงนี้ยังมีอ่ะบอกเลย
จับหรือว่า
เจมส์เขาอยาก เฮ้ยอะไรอ่ะหลอนนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายไม่เอากูอ่ะ เฮ้ยหลอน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 จริง ภาพอะไรเนี่ยโคตรหลอนเลย ไม่เอาอย่ามองมาที่ผมดิเฮ้ยเฮ้ยภาพอะไรอ่ะ
แต่ว่าเราใกล้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
action ดีแล้ว
อ๋อ ปรับภาพลิงหรือเปล่า ตอนน่าจะภาพลิงนะ เล่นโหมดนี้ที่ใดรู้สึกเสียวๆอ่ะ นะโหมดนี้เล่นโหมดนี้ที่ใดรู้สึกเสียวๆทุกทีเลย
เราก็ไม่เข้า
สมเจอเน็กเทล่าทีใดนี่มีแต่คำว่าเสียว ทำอะไรอ้าว เฮ้ยมากันเป็นตี้เลย คิดผิดละคิดผิดแล้วที่เปิดที่สวนกับ ตอนนี้นี่เพื่อนก็หนีของก็ไม่พร้อม แล้วอยู่ทำไมล่ะหนีดิครับ กดทัศยะพุ่งขึ้นมาข้างบนและจังหวะนี้ ก็ออกมาวัดกับเพื่อนผมเซ่ ก็ออกมาวัดกับเพื่อนผมสิ อ้าวเลขตัว เดี๋ยวนะตอนมาคือเยอะตอนมาคือประมาณสามตัวสี่ตัวเลยครับแต่ทำไมตอนนี้มันมันดูร่อยมันดูย่อยใหญ่ไปเยอะจัง เนี่ยฮะ เอ เค อยู่ในเกมเนี่ยเป็น skin ปืนที่สีสว่าง สีค่อนข้างที่จะสว่างนะครับผม เฮ้ย เห็นไซเบอร์โดนมีคนตรงร้านค้า นะครับ นี่มีอีกตัว ก็ยิงเข้าไป ร้านค้าเหมือนเดิมเลย เฮ้ยมันมาแล้ว มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา ไม่รักก็ไม่ต้องมา แตกไปดิครับ อุ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา skin นี้
เราจะเข้าสามตัวเลย
แถมเมื่อกี้ไอ้ยิงหัวแรงขึ้นที่เจมเขาบอกเนี่ย ผมว่ามัน มันก็เหมือนจะจริงนะ แต่ผมก็ยังสัมผัสไม่ค่อยได้ นะครับ มา ตอนนี้ของของเราเริ่มพร้อมแล้วนะครับ เรามีจุกเก็บเสียงกับ แม็ก เอ อาร์ แถมเรื่องความแม่นยำเนี่ย ส่วนตัวผมว่ามันถือว่าดีขึ้นนะครับ ส่วนไอ้จอกก่อเนี่ย ผมก็ว่ามันมันยิงแรงขึ้นอยู่นะ ยิงดอกประมาณ สามสิบสี่สิบ ตตลอดเลยเมื่อกี้ ถ้าตัวเมื่อกี้ยิงตัวดอก สามสิบสี่สิบ แต่มันเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มันเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ เป็นไงครับทุกคน AK บัฟใหม่ ต้องลองครับ ผมบอกเลย ใครที่เกลียด เอ เค เนี่ย อาจจะมา อาจจะกลับมารักก็ได้นะ เพราะปืนเนี้ยเนี่ย ส่วนแต่ส่วนตัวนะผมคิดว่าถ้าใครจะเล่นแบบ skin แรงๆเนี่ย ต้องมาเล่นมังกรขาวครับ เพราะ skin นี้บวก damage สอง แต่มังกรฟ้าก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่เพียงแค่ผมไม่มีแค่นั้นเอง ถ้ามีก็อาจจะเล่นเลยนะ เฮ้ยเด็กแว้น อ้าวเฮ้ย ไปเลยสองตัว เพื่อนรักเพื่อน bro สองตัวนี้ไม่ใช่เพื่อนรักเพื่อน bro แต่เขาเป็นคู่กัดคู่ bro ว้าว ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อน เราเราทีมเดียวกัน เราไม่ใช่ศัตรูกันเพื่อน อย่ายิงเราเลย อุ้ย เหมือนเพื่อนโดนหนักเลยนั่น ตรงตู้มีหนึ่งครับ ตู้มีหนึ่งหรือสอง ขอใช้ไอ้นี่สแกนแป๊บนะ อ่ะตรงตู้ ห้า นี่แปลว่าน่าจะมีตีเศษด้วยนะ อ่ะ ไปแจมดิจังหวะนี้ ทำอะไรกัน เล่นด้วยคน เล่นด้วยคนดิ เล่นด้วยคนครับ บอกเลยจังหวะไหนใช้ เอ เค ได้ก็ใช้ เอ้าเพื่อน เอ้า โอ้ตกใจ ตกใจเลย คือหมดแล้วเหรอ โอ้โห แล้วดูก่อน อะไรจะเยอะปานนั้น เก็บแค่นี้พอ คือเดือด คือเดือดไม่น้อยกันเลยนะ
แต่ว่าขอ
เป็นไงฮะเมื่อกี้
ใช่ครับ
คือเมื่อกี้ผมแบบ ใช้ เอ เค เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจังหวะนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่ศัตรูกำลังเก็บของ
จะวางเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยใช้ เอ เค เพื่อทดสอบ แต่ยิงไปดอกประมาณหนึ่งร้อยสาม ซึ่งก็ถือว่า ไม่เบานะ ถ้าเปรียบเทียบกับสกายช่วงท้ายเกมในบางทีเนี่ย บางทีช่วงท้ายเกม damage มันอาจจะ bug หรือเปล่า เฮ้ย แต่นี้เริ่มเบา อันนี้เริ่มเบาแล้ว อุ้ย น้ำแข็ง เพื่อนช่วยด้วยเราโดนน้ำแข็ง
ชิดเลยนะ
สวย ยังรอดอยู่
เราดูเรื่องนี้ครับ
skill ตัวใหม่อ่ะ เล่นตัวใหม่เหรอเราอ่ะ อุ้ยวาง ice wall กัน วาง ice wall ทันกันทุกตัวเลย วาง ice wall ทันหนอ นี่ครับ ผมบอกเลย จังหวะชุลมุน
ที่
ขอโอ้ยขอเก็บกระสุนหน่อยละกันนะ มีกระสุนไหม โอเคครับ มีกระสุน
ร้อยเลยครับ
อ่ะ ตรงนั้นอะ ตรงนั้นก็คือไม่มอบเลยนะครับ ก็คือแบบยิง อุ้ยเดี๋ยวนะ
เป็นพยานให้ลง
เอาดิ
ต่อไปนี่เป็นของ
สวย สวยเพื่อน ทีมเอาจัดอะทีม ทีมโคตรเอาอะครับ ทีมนี้ โอ้ย ตกใจมาเลยทีมกด เอ หนึ่งสองสี่มา
อย่าง
อุ้ย
วางแผนได้ดีนะครับ
ผมว่าตรงตู้อะมีนะครับ ไม่มีหรอก เขาไม่ชุบเพื่อนกันเหรอ
จะมาจากบอลที่
มาครับ ตอนนี้ได้มาแล้วเก้าคิว
ได้โอกาสนะครับจากหรือได้จากการ ไปนะครับเพื่อจะดีเจ เขาจะเป็นนะครับ
ตกกันสี่สิบครับ ตอนนี้พอเล่นได้อยู่ แต่จังหวะแบบเนี้ย มันต้องใช้ลูกซองแล้ว เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้เนี่ยสแกน
จะเข้าเราใช่
อะไร มานี่ดิ ขอไปฉาก โอเค ก็ถือว่าแรงพอใช้ได้เลยนะคะทุกคนนี่ขึ้น diamond แล้ว นี่ขึ้น diamond แล้วนะคะผม
แต่จริงๆมีผู้ช่วยได้นะ ผู้ช่วยที่จะ
เป็นไงครับทุกคนสำหรับ AK ผมขอบอกก่อนเลยว่า มันค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ